เป็นพระนะคะ ต้องไม่มีอะไรยึดติดค่ะรับไม่ได้เลยค่ะ
ซึ่งถ้าได้ข้อยุติ ครบถ้วนว่าไม่มีความผิดใดๆไม่ผิดกฎหมายใดๆไม่ได้มีการหลีกเลี่ยงภาษีใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ ในประเด็นข้อที่ เป็นกล่าวข้อที่ทักท้วงเป็นข้อครหาเป็นบอกว่าในเรื่องของรถเบนซ์คันนี้ก็จะได้ยุติไปนะฮะ
อย่างนี้เลยไหมครับ
สวัสดีครับครับ เดี๋ยวใครตอนใครจะมา เดี๋ยว เราจดหมายพิเศษ พิเศษ นะครับ วันนี้ ผมมาขอมายื่นหนังสือ เพื่อที่จะเรียนท่านอธิบดีกรมสอบสวน เพื่อขอให้ พิจารณา นำเรื่องที่มี เกี่ยวกับคดีที่เกี่ยวข้องกับรถเบนซ์ของ สมเด็จวัดปากน้ำขึ้นมาพิจารณาเพื่อที่จะแก้ไขความขัดแย้งของ สังคมไทยในปัจจุบันนะครับ เพื่อให้เกิดความสงบความเรียบร้อยเพราะว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษมีอำนาจ ก็ผู้อื่นไม่มีอำนาจ คนไม่มีอำนาจพูดกันไปพูดกันมาแล้วมันรังแต่จะเป็นความขัดแย้งนะแล้วก็เสียหายต่อสมเด็จวัดปากน้ำจริงๆนะถ้าเรื่องดังกล่าวนั้นได้ความชัดเจนว่าท่านไม่ได้มี ข้อ ความผิดใดๆนะฮะไม่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ก็จะเป็น เรื่องที่จะทำให้ท่านเคลียร์ข้อครหาในเรื่องนี้ได้ แต่ถ้าท่านผิดนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ลงนิดได้ไหมฮะอ่าผมแป๊บนึงแป๊บโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวขึ้น
ครับดีครับครับ
มาอีกสองแผ่น
ครับ ได้ได้ครับเพื่อให้ขั้นตอน เดี๋ยวมอบ